เรื่องราวความสัมพันธ์ของเป๊ก-ธัญญ่าที่พลิกผัน หลายคนคงได้ยินข่าวการลดสถานะของทั้งคู่เหลือเพียง พ่อของลูก หลังใช้ชีวิตคู่ร่วมกันมาถึง ยี่สิบ ปี ซึ่งสร้างความฮือฮาให้กับวงการบันเทิงอย่างมาก และหนึ่งในคนที่ใกล้ชิดกับทั้งสองท่านก็คือ หนิง ปณิตา เพื่อนสนิทที่ออกมาเปิดใจถึงเรื่องนี้ ไปไลฟ์กับเป๊ก-ธัญญ่าเป็นอย่างไร หนิงได้เล่าถึงบรรยากาศในวันไปไลฟ์กับทั้งคู่ว่าไม่ได้รู้สึกถึงความอึดอัดใจใดๆ และทุกอย่างดูเหมือนปกติเหมือนเดิม เธอเองก็รู้สึกคุ้นชินกับบรรยากาศแบบนี้อยู่แล้ว และยังได้แซวถึงการไปโกยของกินจากบ้านของทั้งคู่ด้วย แล้วพี่ธัญญาเป็นอย่างไรบ้าง หนิงเผยว่าวันนี้พี่ธัญญาดูดีมากๆ เธอเองกลับเป็นฝ่ายที่รู้สึกเป็นห่วง และตื่นตระหนกมากกว่าด้วยซ้ำพยายามถามไถ่ว่าพี่โอเคไหม แต่ในความเป็นจริงแล้ว พี่ธัญญาดูปกติมากๆ ไม่ได้แสดงความอ่อนแอหรือสิ่งผิดปกติใดๆหนิงยังบอกอีกว่า ในฐานะผู้หญิงเธอก็ต้องยืนเคียงข้างผู้หญิงอยู่แล้ว เป็นกาวใจให้ทั้งคู่หรือไม่ เมื่อถูกถามถึงบทบาทการเป็นกาวใจหนิง ก็ตอบติดตลกไปว่า ถ้าไม่ใช่กาวใจเธอก็เปลี่ยนเรื่องคุยเลย ประเด็นเรื่องสิบล้านน้อยไป หนิงได้พูดถึงประเด็นที่ธัญญาเคยบอกกับเป๊กว่ารอบนี้ถึงให้สิบล้านก็ยังน้อยไปซึ่งหนิงก็ตอบแบบติดตลกไปว่าเรื่องมันผ่านไปตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบห้า แล้ว เป็นการเพิ่มมูลค่าหรือเปล่านะ เธอไม่รู้จริงๆ แต่เรื่องนี้มันน่าสนใจตรงไหน ประเด็นที่น่าสนใจคือแม้จะมีการลดสถานะแต่ทั้งคู่ยังคงทำงานร่วมกันได้ และความสัมพันธ์ของพวกเขาก็ยังคงดูเป็นปกติสำหรับคนใกล้ชิดอย่างหนิงนี่อาจเป็นมุมมองที่แตกต่างจากที่เราเคยเห็นในข่าวอื่นๆ คำถามชวนคิด คุณคิดว่าการลดสถานะแต่ยังคงทำงานร่วมกันได้เป็นเรื่องปกติหรือไม่ คุณมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลย